บรรยากาศประชุมใหญ่พรรคทางเลือกใหม่ครับ ตอนนี้ก็สมาชิก ทั่วทั้งประเทศก็ทยอยมาครับ
ทำความเข้าใจพี่น้องนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับเบรกแล้ว อย่าเพิ่งเข้าห้องประชุมนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเรียกเข้าเป็นชุดๆนะครับ จะได้จัดที่นั่งให้ได้
นี่ท่านหัวหน้าพรรคครับ
นะครับพวกเราจะได้ทำงานด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
ครับผม
วันนี้ประชุมใหญ่ครั้งที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เป็นไงบ้างครับท่าน
เอ่อเป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ครับ
เอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ว่าพรรคการเมืองทุกพรรคต้องจัดให้มีการประชุมใหญ่เพื่อรับรองงบดุลในปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนกรรมการเพิ่มนโยบาย นะครับ
ครับ
ต้องจัดให้มีการประชุมใหญ่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง วันนี้พรรคทางเลือกใหม่ถือโอกาสที่จัดประชุมใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับผม ครับผม
และก็จะคิกออฟ
ครับ
ประกาศเรื่องของนโยบายพรรคทางเลือกใหม่ในการสู้ศึกในเร็ววันนี้ที่จะถึงนะฮะเราเตรียมความพร้อม
ครับผม
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน ได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนแบบง่ายๆลองติดตามนะครับวันนี้มีการถ่ายทอดสด
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ตลอดนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับท่านหัวหน้าครับครับครับ
มุมที่ผมชี้อยู่นี่นะครับจะเป็นมุมของแถวนครศรีกับนราธิวาสนะครับ ถ้านครศรีกับนราธิวาสมาให้อยู่แถวนี้นะครับเอกสารจะอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าไปอยู่ตรงนู้นก็จะหาไม่เจอนะครับ ให้ดูหน้าหน้าจุดลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีขอนแก่นนะครับแถวที่สองนะครับขอนแก่นให้มาอยู่แถวที่สองนะครับ ขอนแก่นแถวที่สองมหาสารคามนะครับแถวที่สาม
ดูบรรยากาศครับ โรงแรมโคสาขอนแก่นครับ
ที่สามนะครับ ให้ให้ดูตาม
ก็มีน้องจักรบุ๋มครับเป็นโฆษกพรรค
เบียร์ บางงั้นเรามายืนเข้าแถวผิดจังหวัด เดี๋ยวหาก็ไม่เจอนะครับ นะครับ